สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคย ณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ อาจารย์คงจะขอนำท่านผู้ฟัง ย้อนกลับไปสู่ปฐมกาลสู่ยุคสมัยที่โลกของเรายังเต็มไปด้วยมหาเทพ และอสูรผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องราวแห่งมหาสงคราม ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำนาน การต่อสู้ที่มิได้แย่งชิงเพียงดินแดน แต่แย่งชิงความเป็นอมตะ เรื่องราวนี้คือศึกเทวดาปะทะอสูร หรือที่เรารู้จักกันดีในนาม ตำนานการกวนเกษียรสมุทรครับ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้น ณเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางแห่งจักรวาล ในยุคสมัยนั้น แม้เหล่าเทวดา ผู้สถิตอยู่บนสูงสวรรค์ และเหล่าอสูรผู้อาศัยอยู่ใต้บาดาล จะมีฤทธิเดชและมีอายุไขที่ยืนยาวนานยิ่งนัก แต่ทั้งสองฝ่ายต่างก็ตระหนักดีว่า พวกตนนั้นยังไม่เป็นอมตะ ยังมีวันสิ้นอายุไข ยังอยู่ในวงจรแห่งความเสื่อมสลายได้ ความปรารถนาในความเป็นนิรันดรนี้ ได้นำไปสู่การแสวงหา และองค์พระนารายณ์ พระนารายณ์ พระวิษณุ มหาเทพผู้รักษาความสมดุลของโลก ก็ได้ทรงแนะนำว่าหนทางเดียวที่จะทำให้เหล่าเทพเป็นอมตะได้ ก็คือการดื่มน้ำอมฤต แต่น้ำอมฤตนั้นมันหลับไหลอยู่ก้นบึ้งของเกษียรสมุทรหรือทะเลน้ำนมอันกว้างใหญ่ไพศาล ท่านผู้ฟังครับ การจะกวนมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่นี้ได้ลำพังกำลังของเหล่าเทวดาย่อมไม่เพียงพอ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปขอความร่วมมือจากศัตรูคู่อาฆาต นั่นก็คือเหล่าอสูรผู้มีพละกำลังมหาศาล โดยมีข้อตกลงที่ยิ่งใหญ่ว่า หากได้น้ำอมฤตขึ้นมาแล้ว จะแบ่งปันกันอย่างเท่าเทียม มหกรรมการกวนเกษียรสมุทรจึงได้เริ่มต้นขึ้นครับ ทั้งสองฝ่ายต้องใช้เครื่องมือที่ยิ่งใหญ่กว่าจินตนาการ พวกเขาได้อัญเชิญเขามันทระ พวกเขาลูกมหึมามาทำเป็นไม้กวน และได้อัญเชิญพญาอนันตนาคราช ราชาแห่งนาคทั้งปวง มาเป็นเชือกสำหรับพันรอบภูเขา โดยองค์พระนารายณ์เองได้ทรงอวตารลงไปเป็นเต่ากูรมาวตาร เพื่อใช้กระดองอันแข็งแกร่ง รองรับฐานของเขามันทระไม่ให้ทะลุลงไปใต้โลก ทีนี้แหละครับ สงครามเชิงสติปัญญาก็เริ่มขึ้น ฝ่ายเทวดานั้นด้วยความชาญฉลาด ได้เลือกไปจับทั้งฝั่งหางของพญานาค ส่วนเหล่าอสูรผู้มีพละกำลังมาก แต่ปัญญาน้อย ก็พากันไปจับทั้งฝั่งหัวของพญานาค เมื่อการชักกระเยอะอันยิ่งใหญ่เริ่มต้นขึ้น เขามันทระก็เริ่มหมุน มหาสมุทรปั่นป่วน พญาอนันตนาคราช ผู้ถูกดึงรั้งจนเจ็บปวดสุดประมาณ ก็ทนไม่ไหว จึงได้พ่นพิษอันร้ายแรงออกมาจากพระโอษฐ์ เปลวไฟแห่งพิษนั้นได้เผาไหม้ใบหน้าและร่างกายของเหล่าอสูรที่อยู่ทางฝั่งหัว จนมอดไหม้ดำเป็นตอตะโก ส่วนฝ่ายเทวดาที่อยู่ทางหางนั้น นอกจากจะไม่โดนพิษแล้ว ยังได้รับละอองฝนอันเย็นฉ่ำที่ลอยผ่านมา พิษนาคนั้นร้ายแรงถึงขนาดจะทำลายล้างทั้งสามโลก ร้อนไปถึงองค์พระชีวะ หรือพระอิศวร พระองค์จึงได้ทรงแสดงมหาเมตตา เสด็จมาดูดกลืนพิษร้ายนั้นไว้ แต่ก็ไม่กลืนลงไป ทรงเก็บมันไว้ที่พระศอ หรือคอ จนทำให้พระศอของพระองค์กลายเป็นสีดำนิล เป็นที่มาของพระนามว่า พระนีลกันทะนั่นเองครับ เมื่อพิษร้ายถูกขจัดไป การกวนเกษียรสมุทรก็ดำเนินต่อไป ของวิเศษต่างๆ ก็ได้ผุดขึ้นมาจากมหาสมุทร ทั้งช้างเอราวัณ ม้าอุจชัยสอน และองค์พระแม่ลักษมี และในที่สุดพระธันวันตรี หรือหมอเทวดา ก็ได้อุ้มหม้อน้ำอมฤตสีทอง ผุดขึ้นมาจากกลางทะเลน้ำนมครับ ในวินาทีนั้นเองท่านผู้ฟัง สัญญาที่เคยตกลงกันไว้ก็เป็นโมฆะเหล่าอสูรที่เจ็บแค้นจากการถูกพิษนาค และถูกความโลภเข้าครอบงำ ก็ได้ตรงเข้าแย่งชิงหม้อน้ำอมฤตนั้นไปทันที มหาสงครามที่แท้จริงระหว่างเทวดากับอสูรจึงได้อุบัติขึ้นครับ ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือด แผ่นดินสั่นสะเทือน ท้องฟ้าปั่นป่วน แต่ด้วยพละกำลังของอสูรนั้นมีมากกว่า ฝ่ายเทวดาจึงเริ่มพ่ายแพ้ แล้วน้ำอมฤตก็กำลังจะตกไปอยู่ในมือของฝ่ายอธรรม เมื่อเห็นดังนั้น องค์พระนารายณ์ พระองค์จึงต้องใช้อุบายอันแยบยล พระองค์ได้ทรงแปลงกายเป็นนางโมหินี หญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงามที่สุดในสามโลก งดงามจนเหล่าอสูรที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้น ถึงกับหยุดชะงัก แล้วพากันหลงไหลในความงามนั้น จนลืมสิ้นทุกสิ่ง ลืมแม้กระทั่งหม้อน้ำอมฤตที่อยู่ในมือ นางโมหินีได้อาสาเป็นผู้ปันน้ำอมฤตให้แก่ทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียม นางได้หลอกล่อให้เหล่าอสูรไปนั่งรออย่างสงบ แล้วนางก็ได้ตักน้ำอมฤตนั้น แจกจ่ายให้แก่ฝ่ายเทวดาก่อน จนหมดสิ้น เหล่าเทวดาเมื่อได้ดื่ม ก็พลันมีพละกำลังมหาศาล และกลายเป็นอมตะในทันที มีเพียงอสูรตนเดียวครับ คือราหูที่รู้ทันอุบายนี้ จึงได้แอบแปลงกายปะปนเข้ามาในแถวของเทวดา และได้รับน้ำอมฤตไปดื่ม แต่ยังไม่ทันที่น้ำอมฤตจะไหลผ่านลำคอ พระอาทิตย์และพระจันทร์ก็ฟ้ององค์พระนารายณ์เสียก่อน พระองค์จึงได้ขว้างจากสุทัศนะตัดร่างของราหูจนขาดเป็นสองท่อน แต่ด้วยอานุภาพของน้ำอมฤต ทำให้ท่อนบนของราหูนั้นไม่ตาย กลายเป็นอมตะ และยังคงมีความอาฆาตแค้นพระอาทิตย์และพระจันทร์คอยไล่อมอยู่เสมอ จนกลายเป็นตำนานสุริยคราชและจันทรคราชที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ เมื่ออสูรตนอื่นรู้ตัวว่าถูกหลอก สงครามก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง แต่บัดนี้เหล่าอสูรผู้ไร้ซึ่งน้ำอมฤต ย่อมมิอาจต่อกรกับเหล่าเทวดาผู้เป็นอมตะได้ พวกมันจึงต้องพ่ายแพ้ และถูกขับไล่ลงไปอยู่ยังใต้บาดาลชั่วนิรันดร์ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ตำนานแห่งมหาสงครามเทวดา ที่สอนให้เรารู้ว่า แม้จะมีพละกำลังมหาศาลเพียงใด แต่หากขาดซึ่งสติปัญญา และถูกความโลภเข้าครอบงำแล้ว ย่อมต้องพ่ายแพ้แก่ผู้ที่มีธรรมะ และสอนให้รู้ว่า ผลประโยชน์ที่ได้มาจากการหลอกลวง และการผิดสัจจะ ก็ย่อมไม่จีรังยั่งยืน และยังก่อให้เกิดเวรกรรมอันไม่สิ้นสุด ดังเช่น ความอาฆาตแค้นระหว่างเทวดากับอสูร ที่ยังคงสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ